จ้ามือเย็นจุกจุกจ้ามือเย็นจ้า,า <laughs> มือเย็นจกๆๆุกจุกจ้าอันนี้อะไรลูกนี่อะไรนะลงกระทะด้วยครับลงกระทะด้วยอะมือเย็นครับมือเย็นจุกจุกขาบมือเย็นจุกจุกขาบมือเย็นจุกจุกขาบตีแบดบอลพี่เอี่ยวเอ้ยไหนโอ้โหทำผมทองมาเลย <laughs> โยบ หวานนี่ขวัญครับแกะปูให้กินอร่อยมากขอบคุณมากค่ายอดมากเลยกู <c oughs> ถ่ายคลิปเมียมมงเห็นนะ <c oughs> ร้อย <c oughs> พี่ชายเ <c oughs> ป้่ิ๊อกบอยทางนี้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 นฟูจิกระอกพี่อูดไอ้บิก๊ก <c oughs> พี่ชายครับน้ำอู้ i <laughs>